ยางดำด้วยราคาหลักสิบบาทจริงหรือเพื่อนๆ เรามาพิสูจน์กันครับ
เอาละครับ วันนี้เห็นในเน็ตนะครับที่เขา ทำกันนะฮะนี่ซันไล นะครับเทซันไลลงตวง เท่าๆกัน นะครับมีสามอย่างครับเพื่อนๆเนี่ย มีซันไล แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็ น้ำมันพืช นะครับ สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทลง ใส่ที่ตวงเท่าๆกันอันนี้ซันไลผมเทไว้แล้ว จากนั้นก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ หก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  จากนั้นก็น้ำมันพืชครับ มาคนทั้งสามอย่าง ให้เข้าๆกันนะครับ หลังจากนี้เรามาพิสูจน์กันครับว่ามันจะใช้ได้ผลจริงไหมครับ อ่าครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ จากนั้นเรารอให้แห้งดูนะครับ สักห้านาทีมาดูกัน ว่าเขาจะติดทนไหมนะครับ หลังจากที่ผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังได้ผลนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังยังเงาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาดู ล้อเลยที่ผมขัดไว้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ